การลดกรรม 45 อย่าง ข้อ 31 ไม่เจริญก้าวหน้าจิตใจเป็นทุกข์ กรรมจากเคยชักจูงคนทำชั่ว ลดกรรมถือศีลแปดเป็นเวลา 7 วันทุกๆ 3 เดือน หมั่นทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน 32 จิตใจฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ กรรมจากเคยริษยาผู้อื่น ลดกรรมทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน ปล่อยปลาลงน้ำ นั่งสมาธิ สวดมนต์บทคาถาพระชินบัญชร 33 ชีวิตตกต่ำ ทำสิ่งใดไม่เจริญ กรรมจากเคยทำแท้ง ลดกรรมปล่อยปลาลงน้ำทุกๆเดือนจนครบ 9 เดือนหรือ 1 ปีเต็ม ถวายสังฆทานทำบุญใส่บาตรเสมอ 34 เป็นเมียน้อยเมียเก็บ กรรมจากเคยผิดลูกผิดเมียเขามาก่อน ขืนใจเขาโดยไม่ยินยอม เคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาว่ากี่ภพก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ลดกรรมถวายธงคู่ ธูปคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ อย่างใดก็ได้ อธิษฐานจิตขอให้ชีวิตคู่ที่ดีขึ้น บวชชีพราหมณ์ปีละ 1 ครั้ง 3 วัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกิน ให้ได้รับกุศล และเปิดทางให้ชีวิตคู่ดีขึ้น ร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่งเพื่อชีวิตตนจะดีขึ้นและสมหวัง สวดมนต์ขอพรทุกวันเกิดด้านความรักให้สมหวังต่อไป ทำบุญสังฆทานสดในวันเกิดตนเองเดือนละครั้ง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และวิญญาณที่ตามมาให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรม 35 เป็นทุกข์เพราะคนในครอบครัว กรรมจากเคยลำเอียง ไร้คุณธรรมในด้านครอบครัวไว้ก่อน เคยเอารัดเอาเปรียบคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดไว้ในชาติอดีตและชาติปัจจุบัน เคยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกในอดีตชาติ ลดกรรมต้องบวชชีพราหมณ์ เพราะเมื่อเกิดอีกภพชีวิตจะได้ดีมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะกุศลของการบวชปฏิบัติธรรม ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม และตนเองได้พบสิ่งที่มีกุศลมากขึ้น ยึดพรหมวิหารสี่มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จะทำให้ชีวิตมีความเมตตา และไม่ลำเอียงเอารัดเอาเปรียบคนใกล้ชิด ทำให้ชีวิต วิถีชีวิตมีคนนับถือ และพ้นจากความทุกข์ในเรื่องญาติพี่น้อง ยุ่งเกี่ยวได้ นำพระคู่บ้านคู่เมืองเข้าสักการะที่บ้าน และสวดมนต์ขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข 36 เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต กรรมจากฆ่าสัตว์ ทรมานสัตว์ ทำร้ายคนไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ลดกรรมตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้กุศล และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ปล่อยสัตว์ลงน้ำในวันเกิดตนเอง กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับและอโหสิกรรม ถวายยาเข้าวัดหรือช่วยเหลือคนป่วย 37 เป็นมะเร็ง กรรมจากรู้เห็นเป็นใจกับการทำแท้ง การทารุณสัตว์ หรือการทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ลดกรรมทำบุญใหญ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และบวชชีพราหมณ์1 เดือน เพื่อส่งกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม ทำบุญสร้างพระพุทธรูป สร้างโบสถ์หรือสร้างศาลาวัด ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี หมั่นนั่งสมาธิฝึกกรรมฐาน 38 ค้าขายขาดทุน ทำงานไม่ก้าวหน้า กรรมจากเคยลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง ลดกรรมหมั่นทำบุญใส่บาตร ถวายสังฆทาน ถวายเครื่องเซ่นสังเวย เจ้าที่เจ้าทาง หมั่นสวดมนต์บทคาถาพระชินบัญชร 39 ด้อยปัญญา กรรมจากฝักใฝ่อบายมุขในชาติก่อน หรือชักชวนคนไปทำชั่ว ดูแคลนหลักธรรมะ ลดกรรมพิมพ์หนังสือธรรมะจ่ายแจก ทำบุญทำทานกับโรงเรียนของเด็กพิการหรือตามมูลนิธิต่างๆ 40 ตกงาน กรรมจากเคยกลั่นแกล้งผู้อื่นในเรื่องงานหรือแย่งงานผู้อื่น ลดกรรมหมั่นทำบุญทำทาน ร่วมงานบุญต่างๆ ปล่อยนกปล่อยปลา 41 ไม่มีโชคลาภ กรรมจากไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระ ลดกรรมหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ ถวายธูปเทียน ดอกไม้สด พวงมาลัย และทองคำเปลว 42 เรียนไม่จบ การเรียนมีอุปสรรค กรรมจากชาติก่อนปฏิเสธการฟังเทศน์ฟังธรรม ลดกรรมหมั่นเข้าวัดร่วมงานบุญต่างๆ ฟังเทศน์อ่านหนังสือธรรมะ 43 มีอาชีพต้อยต่ำที่ผู้คนดูแคลน กรรมจากชาติก่อนเคยบวชด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ไร้ความศรัทธา อาศัยผ้าเหลืองหากิน ลดกรรมถือศีลห้าศีลแปดนั่งสมาธิ ฝึกกรรมฐานถวายสังฆทานทุกเดือนหรือทุก3 เดือน 44 ครอบครัวยากจน กรรมจากชาติก่อนไม่เคยบริจาคทาน ลดกรรมหมั่นทำบุญด้วยการบริจาคทาน ถ้ามีเงินไม่มากก็บริจาคเป็นสิ่งของแรงกายหรือน้ำใจ ต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก เช่นไปช่วยอ่านหนังสือให้มูลนิธิคนตาบอด 45 เป็นทุกข์เพราะความรัก กรรมจากชาติก่อนเจ้าชู้ หลอกผู้อื่นให้อกหัก ลดกรรม ประพฤติดี ปฏิบัติดี ทั้งความคิด กาย วาจา ใจ ร่วมทำบุญงานแต่งงาน ทำสิ่งดีๆ ให้คนอื่น ได้สมรักสมรส